มายามหนูครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่หนูครับ ได้หรอ อุ้มได้หรอวะ พอแล้ว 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 เร็ว เร็ว ใส่ปะ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่ โอ้โห โอ้โห ใหญ่เลย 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 หมานครับ หมาน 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 หมานครับ หมาน หมาน โอ้ หมาก็จะพอหมาสิกัดหนู ไป โอ้โห หมานครับพี่น้อง หมาน หมาน หมานครับพี่น้อง หมาน ใหญ่เลย อุ้ย บักใหญ่เลยครับผม ใหญ่เลย บักใหญ่เลย สุดยอดครับ มื้อนี้สุดยอด